สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่องวันพันแมนตอนที่ สองร้อยสิบเอ็ด ครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับยังอยู่กับเหตุการณ์ที่หน้ากากหวานเนี่ยพยายามที่จะติวพยายามที่จะ train ไซตามะนะครับผมให้เป็นสุดยอดฮีโร่ในอุดมคติอะไรประมาณนั้นนะหน้ากากหวานก็บอกกับไซตามะว่ารูปลักษณ์ภายนอกนี่ก็สำคัญมากๆสำหรับฮีโร่เหมือนกันนะรูปลักษณ์ของนายเนี่ยก็จะส่งผลต่อคะแนนความนิยมของนายด้วยเหมือนกันนะรู้หรือเปล่าแล้วหน้ากากหวานก็มีการบ่นๆไซตามะนะครับว่านี่นายเนี่ยไม่ต้องการที่จะเป็นคนที่ได้รับความนิยมหรือยังไงฮะคือเรียกได้ว่าไซตามะมันเบื่อนะผมมันก็แอบหลับไปแป๊บหนึ่งนะ หน้ากากหวานนี่บ่นไซตามะยับเลยครับสไตล์ของนายเนี่ยมันหยาบกร้านมากเลยนะเดี๋ยวทีมงานส่วนตัวของฉันเนี่ยจะช่วยปรับปรุงนายให้เองเอาให้นายเนี่ยแบบว่ามีความงดงามแจ่มแบบมาตรฐานสูงเลยนะพรุ่งนี้เนี่ยเรามีงานหนักรออยู่ในการแปลงโฉมนายดังนั้นเนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมด้วยล่ะไซตามะก็งงนะครับว่าฮะอะไรนะ ยังต่อพรุ่งนี้อีกเหรอนะฉันเนี่ยไม่อยากจะทำอะไรพวกนี้สักหน่อยนะหน้ากากหวานบอกว่าฉันบอกนายไปตั้งหลายครั้งแล้วนะกับเรื่องนี้เนี่ยและฉันเองก็รู้ด้วยนะว่านายไซตามะเนี่ยนายเนี่ยมีเวลาว่างมากเลยใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นนะเพื่อความงดงามและสุขภาพของนายเนี่ยการนอนดึกถือเป็นสิ่งต้องห้ามโดยเด็ดขาดนะนายเนี่ยต้องหลับให้เพียงพอแล้วก็อย่าลืมดูแลผิวของนายด้วยล่ะและแล้วก็ผ่านไปอีกวันหนึ่งครับผมขึ้นมาสู่เช้าวันใหม่ครับหน้ากากหวานก็มาทักทายไซตามะครับบอกว่าสวัสดียามเช้านะตอนนี้เนี่ยทีมงานพนักงานทุกคนเนี่ยมาอยู่ที่นี่แล้วเราเนี่ยจะเริ่มกันทันทีเลยนะหลังจากที่เราทานอาหารเช้ากันเสร็จแล้วนะและตอนนี้ครับหน้ากากหวานเนี่ยก็มีการแนะนำทีมงานของหน้ากากหวานให้กับไซตามะได้รู้จักครับคนขวามือสวมแว่นดำคนนี้ครับเขาจะเป็นคนที่ช่วยประสานงานด้านแฟชั่นจะทำให้ไซตามะเนี่ยมีชุดเท่ๆใส่ครับแล้วไซตามะเนี่ยก็จะกลายเป็นต้นแบบให้คนทั่วๆไปเนี่ยอยากที่จะมาเลียนแบบไซตามะอยากที่จะมาเอาอย่างไซตามะนั่นเองนะส่วนคนซ้ายครับคนนี้เนี่ยเป็นเทรนเนอร์ด้านเสียงครับหน้ากากหวานบอกว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยไซตามะเนี่ยจะต้องพูดในที่สาธารณะบ่อยขึ้นนะเพราะนั้นเนี่ยต้องฝึกฝนเรื่องเสียงด้วยและคนที่ใส่แว่นใส่สูทคนนี้ครับเขาคนนี้เนี่ยจะช่วยให้น้ำเสียงของไซตามะนั้นมีพลังมีความชัดเจนและออกเซ็กซี่นิดๆครับเพราะว่าไซตามะเนี่ยจะต้องออกซิงเกิลเพลงในอนาคตด้วยนะส่วนคนนี้ครับผมนี่ผมยาวถือกรรไกรนะครับคนนี้เนี่ยเป็นช่างทำผมนั่นเองนะคนนี้เนี่ยจะคอยออกแบบทรงผมให้กับไซตามะครับให้ไซตามะเนี่ยเป็นที่จดจำมากขึ้นเป็นที่ดึงดูดมากยิ่งขึ้นครับแต่ประเด็นฮัลโหล ไซตามะมันหัวโลนไม่ใช่เหรอ มึงจะไปตัดพงตัดผมอะไรให้ไซตามะวะนี่นะ คนต่อมาครับผม คนนี้ครับยิ้มกว้างๆครับผม เขาคนนี้เป็นที่ปรึกษาด้านรอยยิ้มและการแสดงออกทางสีหน้านะ หน้ากากหวานบอกว่าต้องยิ้มให้เด็กๆเยอะๆนะ เออ ต้องแสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการต่อสู้ แล้วก็อย่าลืมมองกล้องบ่อยๆด้วยนะ ส่วนอีกคนนึงครับ คนนี้เนี่ยเป็นนักออกแบบ character ครับ ทั้งเรื่องเครื่องแต่งกายชื่อฮีโร่การเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายหลังจากที่ไซตามะได้รับชัยชนะในการทำหน้าที่ฮีโร่เนี่ยไซตามะเนี่ยต้องถูกปรับปรุงใหม่ซะหมดเลยนะเออเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาช่วยกันปรับปรุง modify ไซตามะให้มันเจ๋งขึ้นให้มัน perfect ขึ้นนะหน้ากากหวานบ่นไซตามะต่อไปว่าไอชุดที่ไซตามะใส่อยู่เนี่ยเออมันเป็นชุดที่ซื้อมาจากร้านขายชุดปาร์ตี้ online ใช่ไหมเนี่ยฮะเดี๋ยวต้องปรับปรุงเรื่องนี้ด้วยนะส่วนเรื่องความหล่อเนี่ยฉันเนี่ยอยากให้นายตั้งเป้าหมายที่จะกลายเป็นเหมือนกับคนอย่างหน้ากากหวานอย่างฉันคนนี้นะรู้หรือเปล่าฉันเนี่ยอยากจะให้นายกลายเป็นหน้ากากหล่อหวานแหววเลยล่ะเออเรียกได้ว่าจะปั้นไซตามะให้แบบว่าเทียบเคียงหน้ากากหวานอะไรประมาณนั้นเลยนะไซตามะก็บอกว่าเอาเข้าจริงอะเนี่ยหน้ากากหวานคือมึงพร่ำอะไรกันมาตั้งนานเนี่ยกูก็ไม่ได้คิดว่ามึงหล่ออะไรเป็นพิเศษนะและที่สำคัญนะฉันเนี่ยไม่ได้รู้จักนายซะด้วยนะหน้ากากหวานก็บอกว่าฮะอะไรนะเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงนายไม่รู้จริงๆแล้วว่าฉันเป็นใครอ่ะฉันเนี่ยเคยแสดงทั้งภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์มาแล้วนะไซตามะก็บอกว่าเออจริงๆอะเนี่ยบ้านของฉันเนี่ยมันมีแค่ช่องฟรีทีวีนะที่ดูได้แค่การรายงานเรื่องภัยพิบัติอย่างเดียวแค่นั้นเองอะนะหน้ากากหวานนี่ถึงกับช็อกเลยครับโอ้โหไซตามะนี่เป็นคนที่น่าประทับใจมากเลยนะเนี่ยนายเนี่ยสามารถทำหน้าที่ฮีโร่ได้โดยที่ไม่รู้ว่าในโลกนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นกำลังมีอะไรอย่างนั้นเหรอนายเนี่ยไม่คิดว่าการทำแบบนั้นเนี่ยมันยากลำบากเกินไปเลยหรือยังไงไซตามะก็บอกว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับเขานะเขาก็ทำงานฮีโร่เป็นเพียงแค่งานอดิเรกเท่านั้นนะคำตอบนี้ยิ่งทำให้หน้ากากหวานเซอร์ไพรส์ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับว่าฮะอะไรนะงานอดิเรกเนี่ยนะแต่ว่าเอ๊ะไม่สิบางทีเนี่ยนี่มันอาจจะเป็นจิตวิญญาณที่แท้จริงของฮีโร่ก็ได้นะเนี่ยไซตามะก็ทำหน้างงๆนะครับผมตอนนี้ครับหน้ากากหวานเนี่ยก็เลยหันไปบอกกับทีมงานของเขานะครับว่าเอาล่ะตอนนี้เนี่ยฉันต้องขออภัยนะมีการเปลี่ยนแปลงแผนเล็กน้อยนะเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยมาคุยเรื่องนี้กันอีกทีนึงแล้วกันนะตอนนี้เนี่ยฉันเนี่ยอยากจะขอเวลาในการคุยกับโลนผ้าคลุมสองต่อสองก่อนก็แล้วกันนะหน้ากากหวานก็เดินพูดคุยกับไซตามะออกมาที่ด้านนอกนะครับหน้ากากหวานบอกว่าจริงๆเนี่ยฉันเองก็อยากที่จะยกเลิกกำจัดพวกเหล่าฮีโร่คลาส เอส ไปนะนะฉันเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่สามารถให้คำแนะนำกับผู้บริหารระดับสูงได้นะนะ พวกฮีโร่คลาส เอส เนี่ยเป็นคนที่เอาแต่ใจมากเกินไป สิ่งที่เราต้องการในตอนนี้เนี่ยคือฮีโร่ที่สามารถตอบสนองต่อความคาดหวังของสาธารณชนได้ ส่วนทางด้านบราสเองก็ไม่ต่างกันเลยนะ ถ้าเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นคนแบบไหนตัวตนที่แท้จริงเป็นยังไง เขาเองเนี่ยก็แทบจะไม่มีประโยชน์กับเราเลย มีเพียงความหวังที่ถูกทำให้เห็นเป็นรูปธรรมเท่านั้นแหละที่จะสามารถจุดประกายให้ผู้คนสามารถก้าวเดินไปข้างหน้าได้นะนะ ความยุติธรรมอันยิ่งใหญ่ดังดวงอาทิตย์ที่สามารถส่องสว่างไปทั่วโลกฮีโร่ในอุดมคติความหวังอันยิ่งใหญ่คนที่มีตัวตนจริงและสามารถมองเห็นได้ด้วยตาของตนเองนั่นแหละคือสิ่งที่ฉันต้องการไซตามะก็เลยถามกับหน้ากากหวานไปนะครับว่าเออถ้าพูดถึงฮีโร่ในอุดมคติแล้วเนี่ยทำไมนายถึงไม่เป็นซะเองเล่าเออนายเองนี่ก็โด่งดังอยู่แล้วไม่ใช่หรือไงฮะเราก็จะเห็นว่าหน้ากากหวานเนี่ยทำหน้าตาแบบ ตึงๆนะครับผมเออทำหน้าตาเคร่งเครียดขึ้นมาครับและหน้ากากก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่สามารถเป็นอะไรแบบนั้นได้หรอกนะไซตามะก็งงๆนะครับว่าฮะอะไรนะเป็นไม่ได้เหรอเออไซตามะมันก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับผมว่าทำไมหน้ากากหวานถึงคิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่ในอุดมคติไม่ได้นะนะและหน้ากากหวานก็เปลี่ยนเรื่องคุยไปซะดื้อๆเลยครับหน้ากากหวานบอกว่าเป็นไงบ้างล่ะการเดินท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้เนี่ยให้ความรู้สึกดีมากเลยใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ทำสิ่งนี้เป็นครั้งคราวเนี่ยเราอาจจะเป็นลมล้มฟุบหมดสติเพราะความเครียดได้นะรู้หรือเปล่าในจังหวะนี้หน้ากากหวานหันมาบ่นไซตามะอีกครั้งหนึ่งจ้าหน้ากากหวานบอกว่าไซตามะเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องสายตาที่นิ่งเฉยไร้อารมณ์กับกล้ามเนื้อที่มันเฉื่อยชาอีกด้วยนะนายเนี่ยช่วยเปล่งประกายกว่านี้อีกหน่อยได้ไหมเนี่ยไซตามะก็เลยบอกว่าโอ้อะไรวะเนี่ยหันมาบ่นกูอีกแล้วเออปล่อยให้กูอยู่คนเดียวก็ได้นะถ้ามึงจะบ่นอะไรกันเบอร์นี้เนี่ยฮะและแล้วหน้ากากหวานก็ดีดนิ้วครับผมเหมือนกับปิ๊งไอเดียอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ครับหน้ากากหวานบอกว่าเฮ้ยใช่เลยฉันรู้จักสถานที่หนึ่งแถวนี้ที่จะช่วยทำให้นายอารมณ์ดีขึ้นได้แน่นอนเราไปที่นั่นกันดีกว่าและแล้วครับผมภาพตัดมาที่สวนสนุกจ้าโอ้โหของเล่นเต็มเลยนะครับผมชิงช้าสวรรค์รถไฟเหาะม้าหมุนนะครับผมสองคนนี้ขึ้นไปนั่งบนกระเช้าชิงช้าสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหน้ากากหวานก็ยิ้มดีใจเลยครับบอกว่าเป็นไงสนุกใช่ไหมล่ะเอาล่ะไหนนายเนี่ยลองแสดงตัวตนที่แท้จริงของนายออกมาดูสิหน้ากากหวานถามไซตามะนะครับว่าทำไมเนี่ยนายเนี่ยถึงมาเป็นฮีโร่และโล้นผ้าคลุมคุ้งไซตามะก็บอกว่าเออกูก็บอกไปแล้วไงว่ามันเป็นงานอดิเรกและถ้าจะให้พูดตรงๆเนี่ยชื่อของฉันคือไซตามะเว้ยหน้ากากหวานก็บอกว่าอ๋อโอเคขอโทษทีที่ฉันอาจจะเสียมารยาทไปนะไซตามะคุงฉันขอแนะนำตัวเองบ้างนะชื่อจริงของฉันเนี่ยมีชื่อว่าบิวนะ ไซตามะก็เลยถามครับว่าทำไมถึงมาเป็นฮีโร่ล่ะฮะหน้ากากหวานเนี่ยครับก็เลยบอกว่าเออถ้าพูดถึงเรื่องนั้นเนี่ยฉันเนี่ยจะเล่าให้ฟังก็ได้นะไซตามะแม่งเป็นคนประเภทที่ไม่ชอบฟังเรื่องคนอื่นไงแม่งรีบทำมือปางห้ามญาติเลยบอกว่าเออเดี๋ยวก่อน stop ผ่านไปเลยก็ได้กูไม่อยากฟัง แต่หน้ากากหวานบอกว่าไม่ทันแล้วนะเออบนกระเช้านี้เนี่ยกว่าจะเดินทางครบรอบนะครับผมใช้เวลาสามสิบนาทีนะเพราะฉะนั้นนะไซตามะฟังอย่างตั้งใจได้เลยนะไซตามะก็เซ็งนะครับผมรู้สึกว่าแหมกูไม่น่าหลวมตัวมากับหน้ากากหวานเลยนะหน้ากากหวานครับบอกว่าตัวเขาเนี่ยมีปมด้อยเกี่ยวกับรูปลักษณ์อันน่าเกลียดของเขามาตลอดเลยนะและเพื่อชดเชยสิ่งนั้นเนี่ยหน้ากากหวานก็คิดว่าตัวเขาเนี่ยควรที่จะมีความสวยงามจากภายในอย่างน้อยที่สุดเลยเขาก็จะใช้ชีวิตโดยยึดมั่นในหลักการศีลธรรมอย่างเคร่งครัดเอาไว้อะนะแต่ตมาก็งงนะครับว่าฮะอะไรนะมึงมีปมด้อยเรื่องรูปลักษณ์เนี่ยนะ <laughs> ดูแล้วไม่น่าใช่ไม่ใช่เหรอนะเออแต่ตัวหน้ากากหวานก็บอกว่าเอานะเออฟังเรื่องราวที่เหลือให้จบก่อนสิหน้ากากหวานเล่าต่อไปครับว่าประมาณสามปีที่แล้วเนี่ยหลังจากที่มีการก่อตั้งสมาคมฮีโร่ขึ้นมาตัวฉันเนี่ยก็ได้มาเข้าทดสอบกับสมาคมฮีโร่ด้วยนะในช่วงเวลาของการก่อตั้งสมาคมฮีโร่ตอนนั้นเนี่ยกระบวนการตรวจสอบยังมีความละหลวมมากกว่าตอนนี้เยอะเลยล่ะมีคนที่ผ่านการเป็นฮีโร่และฮีโร่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันก็มีการหมุนเวียนสูงมากมีคนเข้าเข้าออกออกเยอะมากเลยล่ะในจำนวนสิบคนที่เริ่มต้นในคลาส C เนี่ยจะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่ยังคงหลงเหลืออยู่หลังจากระยะเวลาผ่านไปสองเดือนแล้วหน้ากากหวานบอกว่าตอนแรกตัวเขาเองเนี่ยก็มีความลังเลมีความกังวลมากเลยล่ะครับที่จะเปิดเผยหน้าตาของตัวเองนะหน้ากากหวานก็เลยเลือกที่จะสวมหน้ากากเอาไว้เสมอเลยล่ะครับผมปิดบังตัวตนเอาไว้ในตอนที่เขาปฏิบัติหน้าที่ฮีโร่นะซึ่งในเวลาต่อมาตัวเขาเนี่ยก็เริ่มที่จะมีแฟนๆนะครับผมเริ่มที่จะมีคนชื่นชอบครับเริ่มที่จะมีคนอยากเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขาครับแต่เขาเองก็ไม่เคยเปิดเผยใบหน้าของเขาต่อหน้าสาธารณะเลยนะไม่มีใครรู้จักทั้งหน้าและชื่อจริงของเขาในเวลานั้นครับตัวเขาเนี่ยยังได้ทำการขโมยข้อมูลของเขาที่เคยส่งไปสมัครกับสมาคมฮีโร่ขโมยออกมาทำลายทิ้งไปซะหมดด้วยครับผมเออไม่อยากจะให้ใครรู้ข้อมูลของตัวเขาเองเลยแม้แต่น้อยนะในเวลาต่อมาตัวเขาเนี่ยได้เลื่อนขั้นให้กลายเป็นฮีโร่คลาส B ฉันเนี่ยก็เลยเลือกชื่อฮีโร่ของฉันที่ฟังดูมีความทรงพลังและก็มีความลึกลับในเวลาเดียวกันฉันใช้ชื่อว่าหน้ากากลับในเวลานั้นและเมื่อความสนใจต่อสาธารณชนมีต่อตัวฉันเพิ่มขึ้นความกลัวที่ฉันจะต้องเปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงออกมาของฉันเองก็เพิ่มขึ้นมากด้วยเช่นกันแต่ยังไงก็ตามนะเมื่อเปรียบเทียบกับความกลัวและความวิตกกังวลของฉันแล้วเนี่ยร่างกายของฉันกลับแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมอย่างน่าเหลือเชื่อเลยล่ะในตอนนั้นฉันเองเนี่ยยังไม่เข้าใจเหตุผลของมันเลยด้วยซ้ำแต่แล้ววันหนึ่งในการที่ฉันต่อสู้กับสัตว์ประหลาดหน้ากากของฉันก็พังระหว่างการต่อสู้ เปิดเผยเห็นใบหน้าที่ฉันเนี่ยไม่อยากจะให้ใครเห็นเลยแม้แต่คนเดียว นายเชื่อไหมล่ะไซตามะ ปฏิกิริยาผู้คนรอบข้างนั้น เขารู้สึกยังไงต่อฉัน สิ่งที่ฉันได้ยินได้เห็นเนี่ยไม่ใช่เสียงโห่ไล่แต่อย่างใดนะ แต่กลับกลายเป็นเสียงร้องเสียงเชียร์จากเหล่าแฟนผู้หญิงในเวลานั้น ภาพที่ฉันเห็นสะท้อนขึ้นมาในแอ่งน้ำเนี่ยมันเป็นใบหน้าของบุคคลอื่นไปซะแล้ว ในตอนนั้นเองเนี่ยฉันก็เลยได้เข้าใจในที่สุดว่ามันเกิดขึ้นอะไรกับร่างกายของฉันกันแน่ ร่างกายของฉันได้รับการเสริมกำลังขึ้นมาหลายเท่าด้วยวิธีการที่มันผิดธรรมชาติ และรูปลักษณ์ของฉันนั้นก็ถูกเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างง่ายดาย มันเกิดขึ้นเพราะว่าฉันเนี่ยได้ทำการสาปแช่งความเกลียดชังของตัวเองจนทำให้ฉันนั้นกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้วยังไงล่ะ แล้วก็เป็นการจบเรื่องราวตอนล่าสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ เออ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการแบบเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของหน้ากากหวานนั่นเองนะ ก่อนจากกันไปขออธิบายเสริมนิดนึงครับ เผื่อใครงงว่าทำไมหน้ากากหวานถึงบอกว่าตัวเองกลายเป็นสัตว์ประหลาดนะครับ คือคอนเซปต์ของการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเราทราบกันดีแล้วครับว่าจากมนุษย์ธรรมดาเดิมทีเนี่ยมันสามารถที่จะเกิดการกลายพันธุ์กระทันหันกลายไปเป็นสัตว์ประหลาดได้นั่นเองครับผมซึ่งมันก็มีเคสในลักษณะนั้นให้เราเห็นมาบ้างแล้วนะโดยหน้ากากหวานเดิมทีเขาก็เป็นคนที่มีหน้าตาอัปลักษณ์ครับเขาโกรธเกลียดหน้าตาตัวเองสาปแช่งหน้าตาตัวเองครับผมจนกระทั่งร่างกายของเขามันเกิดการกลายพันธุ์กระทันหันนะครับผมทำให้เขานั้นมีร่างกายที่มันแข็งแกร่งขึ้นครับและหน้าตาของเขาก็เปลี่ยนไปด้วยนั่นเองนะเออจนหน้าตาที่ขี้ริ้วขี้เหร่เนี่ยกลายเป็นหน้าตาที่มีความหล่อเหลาเจ้าสำอางขึ้นมาซะอย่างนั้นนะ ซึ่งการกลายพันธุ์อันนั้นแหละครับผมมันก็เลยทำให้ตัวหน้ากากหวานเนี่ยกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่มันมีความสามารถพิเศษมีพลังพิเศษไปซะแล้วนะเพียงแต่ว่าหน้ากากหวานก็ไม่ได้เป็นสัตว์ประหลาดในสปีชีส์ที่มันแบบคลุ้มคลั่งอาละวาดทำร้ายคนอื่นนะเออเขาก็จะเป็นสัตว์ประหลาดในเวอร์ชั่นที่มีพลังพิเศษเพิ่มขึ้นมาแต่เขาเนี่ยก็ยังมีจิตใจที่ดีอยู่นั่นเองนะนี่ก็คือการเปิดเผยความลับตัวตนที่แท้จริงของหน้ากากหวานนั่นเองนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปไปรอรับชมกันต่อในตอนหน้าครับแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ